บ้านพร้อมสวนมาแล้วค่ะ ที่นี่มีบ่อน้ำด้วยนะ สวนทุเรียนก็มีนะ สวนเงาะก็มาจ้า ลองกองก็ไม่พลาดนะ ที่นี่มะยงชิดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ มีเยอะมาก มะม่วงก็มีนะ และมีเยอะด้วย ที่นี่ตามฮวงจุ้ยทุกอย่าง หน้าน้ำหลังเขา ทั้งหมดนี้อยู่บนเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 28.5 ตารางวาในราคา 12 ล้านบาท สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโออีกแล้วในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ สวยๆ บรรยากาศดีๆ และเป็นสวนผลไม้ที่มีคุณภาพแบบเกรด A เลยก็ว่าได้นะคะ ที่นี่นะคะเราฝากขายที่ดินทั่วประเทศไทย ไม่มีบวกไม่มีเพิ่มไม่มีเทิร์นราคาใดๆ แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโอจะพาทุกท่านชมสวนผลไม้ เรียกได้ว่าเป็นผลไม้จริงๆ จังๆเลยนะ ซึ่งบอกเลยว่าแน่นทั้งสวนเลยนะ สวนผลไม้ที่นี่นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ 10 ไร่ 2 งาน 28.5 ตารางวานั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะทางเจ้าของนั้นต้องการขาย เหมายกแปลงนะคะในราคา 12 ล้านบาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย บนที่ดินแปลงนี้มีผลไม้มากมายที่ปลูกไว้หลากหลายชนิดนะ รวมถึงมีบ้านหนึ่งหลังด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะปลูกหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ส่วนตัวที่ดินติดถนนด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 20 10-25 เมตรนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีผลไม้ที่ปลูกอยู่มากมายหลายชนิด อย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังโอเนี่ยแต่ว่าอาจจะเห็นไม่เยอะนะโซนนี้เนื่องจากว่าเราเน้นวิวภูเขาให้ทุกท่านชมนะ แปลงนี้บอกเลยว่าเป็นแปลงที่ตามฮวงจุ้ยของหลาย ๆ ท่านเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งจะมีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็หลังบ้านเนี่ยจะมีวิวภูเขาแบบเป็นแบบเขาชัดเจนเขาใหญ่มากนะ และรวมถึงมีเพื่อนบ้านล้อมรอบบ้านของเราด้วยนะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านในสวนเนี่ย ซึ่งบอกเลยว่ามีผลไม้มากมายนะ เท่าที่โอจำได้และเอ่ยได้ตอนนี้ก็คือจะมีหลักๆ คือทุเรียนนะคะปลูกเป็นแนวตลอดแบบสวยมาก แล้วก็มีเงาะ มีลองกอง มีมังคุด มะม่วง ส้มโอ ละมุด แล้วก็อีกมากมายนะ มีทั้งขนมขนุนเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาชม แต่ตอนนี้จะพาทุกท่านไปชม เริ่มจากด้านหน้าถนนกันก่อนไปกันเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราไม่ได้มาขายทุ่งนา แต่เรามาขายสวนผลไม้ต่างหากล่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านหน้าของที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะให้ทุกท่านชมเรื่องของถนนก่อนนี่ ตอนนี้โอมาอยู่ด้านหน้าถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตอยู่ด้านหน้าที่ดินเลยนะ แปลงนี้นะคะมีหลักเขตชัดเจน ถ้ามองไกลๆไปก็จะเห็นหลักเขตปากเสาอยู่นะคะ จะเป็นลักษณะสวนนะคะสวนผลไม้ผลไม้นี่แน่นมากนี่อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านใน ก่อนอื่นให้ชมเรื่องของ เสาไฟฟ้าก่อนนี่ ด้านหน้านะคะ เรามีไฟฟ้าผ่านแล้ว แล้วก็เข้าที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำประปาด้วยนะคะอ่ะไปชมด้านในกันดีกว่าไป ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ในทางเข้าที่เราจะเข้าบ้านหรือเข้าสวนของเรา แต่ว่าเป็นถนนส่วนตัวนะ ซึ่งถนนเนี่ยทางเจ้าของก็ได้มีการลงลูกรังหินคลุกไว้แบบอย่างดีแน่นหนานะไม่มีทรุดไม่มีอะไรเลย ก็ลักษณะจะเป็นถนนแบบเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์มะม่วง ซึ่งทั้งซ้ายและขวาทางเข้าเนี่ยจะเป็นต้นมะม่วงทั้งหมดเลยนี่เห็นไหม เยอะมากนะคะมะม่วงนี่มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ เราจะเรียกชื่อหรือว่าจำชื่อเนี่ยได้ไม่หมดนะคะ ที่แน่ๆนะคะ เราจำได้ก็คือจะมีมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ทองดำแล้วก็อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้นี่อะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ นิดนึงค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวพาไปชมด้านนี้ก่อนมา ตอนนี้นะคะโอ้เดินเข้ามาจากถนนทางเข้านะคะ พอถึงถนนปุ๊บพอถึงที่ดินเราปุ๊บนะคะเลี้ยวขวาเข้ามาก็อยู่ในที่ดินของเราเหมือนกัน ลักษณะตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะ จะเป็นสวนมะม่วงนี่เห็นไหม มะม่วงเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็จุดสำคัญและจุดไฮไลท์ของที่ดินแปลงนี้นะ มองเห็นวิวเขาสวยมากเห็นไหม โซนด้านหน้านะคะ ทั้งซ้ายและขวาจากทางเข้าเนี่ยจะเป็นต้นมะม่วงซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆกันดีกว่าไป ตอนนี้นะคะโอก็เดินมาอยู่ด้านหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ที่นี่นะคะนอกจากมีสวนผลไม้ที่เยอะแยะมากมายที่เราจะพาชมตอนนี้ก็ยังมีนะคะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะแล้วก็มีโรงจอดรถโรงเพาะชำที่เก็บอุปกรณ์เกษตรก็จะอยู่ตรงนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะคะแล้วก็2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงแล้วก็จะมีเทอเรสหน้าบ้านด้วยบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะต้นไม้นั่นก็คือผลไม้ผลไม้เนี่ยจะมีอยู่หลากหลายชนิดมากนะคะเยอะมากเลยเดี๋ยวโอจะพาชมตอนนี้นะคะโอจะพาทุกท่านไปชมฝั่งด้านหน้าบ้านนะคะจะมีต้นผลไม้เนี่ยมากมายเท่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้และสะดุดสายตาเรามากก็คือต้นขนุนไปชมกันค่ะก่อนอื่นนะคะโอจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะคะซึ่งจะเป็นด้านทิศเหนือนั่นเองนี่มีผลไม้มากมายให้เราชื่นชมนะเห็นไหม ตอนนี้เราก็จะเห็นต้นขนุนก่อนนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงทั้งหมดเลยมีอยู่เป็นร้อยๆต้นอยู่นี่อันนี้เป็นทางที่เราเดินเข้ามานะคะ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงที่แบบเยอะแยะมากมายเหมือนกันเนาะ ฝั่งทิศเหนือก่อนเนาะเรากลับมาตรงนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะมองเห็นวิวเขากันไหมไม่รู้นี่เห็นไหม แล้วก็มีต้นส้มโอมะม่วงนะคะ มะยงชิดเยอะไปหมดกระทงกระท้อนเต็มไปทุกอย่างเลยแล้วก็มีต้นทุเรียนเห็นไหมอยู่ตรงนี้ อันนี้หน้าบ้านนะคะกล้วยก็มี นี่มีผลไม้หลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะแล้วก็มีศาลพระภูมิด้วยเห็นไหมคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะคะด้านข้างของ บ่อน้ำกัน ไปชมบ่อน้ำกันที่อยู่ด้านข้างบ้านนะคะหรือจะเรียกว่าฝั่งทิศใต้ของบ้านแล้วกันมา นี่เลยค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงข้างบ่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะจริงๆแล้วว่าบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อที่สำคัญที่สุดของ ที่ดินแปลงนี้เลยนะจะเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้นะถ้าไม่มีบ่อน้ำนี้จะไม่มีน้ำแจกจ่ายให้กับต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่บนที่ดินแปลงนี้นะคะนี่ บ่อน้ำนี้นะคะเป็นบ่อที่แบบว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะแล้วก็ลักษณะการขุดเนี่ยเป็นศิลปะมากๆเลยซึ่งเป็นแบบคล้ายๆเป็นรูปหัวใจเลยนะคะแล้วก็มีระบบดูดน้ำนะคะเพื่อแจกจ่ายไปด้านในสวนนี่อยู่ตรงนี้ นี่เลย มีปั๊มน้ำนะคะดูดน้ำขึ้นไปเห็นไหมคะเพื่อไปจ่ายในสวนนี่ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามโรงจอดรถหรือว่าโรงเก็บอุปกรณ์เกษตรนั่นเองนี่ ระบบน้ำทั้งหมดนะคะดูดจากบ่อน้ำตรงนี้เลยเห็นไหมคะนี่มีปั๊มน้ำนะคะตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูดเป็นท่อใหญ่น่าจะ2นิ้วได้แล้วก็แจกจ่ายทั้งสวนซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีการวางระบบน้ำให้ต้นไม้ทุกต้นเลยนะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านหลังของบ้านหลังนี้ก่อนไป ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่บริเวณเรียกว่าหลังบ้านแล้วกันเนาะซึ่งหลังบ้านเนี่ยจะมีต้นผลไม้ที่แบบว่าปลูกไว้แน่นทั้งสวนอย่างที่โอบอกเนี่ยเดี๋ยวโอจะพาชมก่อนอื่นเนี่ยโอให้ชมก่อนไกลๆไม่รู้จะมองเห็นไหมนะมีเพื่อนบ้านล้อมเลยด้านหลังนี่เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่มากกำลังสร้างอยู่นะคะเหมือนว่าแบบ เพื่ออาศัยอยู่รับบรรยากาศภูเขาที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้เลย นะมีเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวไม่เปลี่ยวเลยนะคะที่นี่โอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในสวนกันว่ามีต้นอะไรบ้างเป็นจุดๆเลยเพราะทางเจ้าของเองเนี่ยได้มีการปลูกต้นไม้แบบวางเป็นแนวนะสมมุติว่าเป็น ทุเรียนก็จะเป็นแนวทุเรียนตลอดเลยนะคะเป็นเงาะก็คือเป็นแนวเงาะทั้งแถวและแต่ละต้นเนี่ยต้นใหญ่เก็บผลผลิตได้แล้วด้วยนะคะลองกองก็จะเป็นลองกองทั้งแถวมะยงชิดก็เป็นมะยงชิดแบบเป็นสวนเป็นโซนมะม่วงแยกเป็นโซนทั้งหมดเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมด้านในสวนกันก่อนไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านลุยบนสวนผลไม้แห่งนี้แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น ภูเขานะคะวิวภูเขาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นอยู่คือเป็นต้นผลไม้ทั้งหมดเลยนะสวนนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะที่โอบอกว่าคุ้มเพราะว่า เราซื้อเวลาค่ะ ซื้อเวลาเราไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมานั่งปลูกต้นเล็กต้นน้อยนะคะกว่าจะได้ผลผลิตขนาดนี้ใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะนี่ อันนี้นะคะเป็นต้นมังคุดก็พร้อมเก็บผลผลิตนะคะหน้านี้หรือว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยไม่ใช่หน้าผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นผลของมันเราจะเห็นแต่ลูกแต่หน้าผลไม้เนี่ยถ้าสวนนี้ยังไม่ได้ขายนะโอจะเข้ามาถ่ายให้ทุกท่านเห็นอีกครั้งหนึ่ง นี่ต้นทุเรียนสวนด้านหลังบ้านนะทางเจ้าของก็ได้มีการปลูกสลับ ต้นผลไม้หลากหลายชนิดนะคะมีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนมีทั้งมังคุดส้มโอทุกอย่างสลับกันหมดเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมฝั่งที่ปลูกเป็นแนวทั้งหมดนะคะไป ตอนนี้โอจะพาทุกท่านชม ต้นผลไม้นะคะจะเริ่มจากต้นอะไรดีก่อนเยอะไปหมดเลยอันนี้คือบ่อน้ำนะเราอยู่ข้างๆบ่อน้ำแล้วกัน เริ่มจากต้นทุเรียนแล้วกันที่นี่ทางเจ้าของเองก็ได้มีการปลูกต้นทุเรียนไว้แบบต้นใหญ่ๆแบบ พร้อมเก็บผลผลิตทุกต้นนะเอาอย่างนี้ดีกว่านี่เลยส่วนจำนวนต้นนะเดี๋ยวจะพิมพ์เก็บเข้ารายละเอียด ข้อมูลใต้คลิปนี้ไว้ให้นี่เลย อ่ะเริ่มจากโซนนี้ก่อน นี่คือต้นทุเรียนทั้งหมดนะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ แต่ละต้นนี้นะบอกเลยว่าสูงมากนี่ 6-7 เมตร คือเก็บผลผลิตได้ทุกต้นเนาะ โอ้ให้ชมเรื่องของต้นทุเรียนก่อน เยอะจริงๆนะคะที่เนี่ยเยอะมากแล้วก็ คือที่มหัศจรรย์ที่สุดคือทั้งเจ้าของเนี่ย คือปลูกไม่รู้ปลูกยังไงให้ได้แนวแบบนี้นะเพราะว่าแต่ละที่บางที่เนี่ยเขาปลูกผลไม้ ถ้าเป็นสวนแบบอย่างเดียวเลยโอเคเป็นแนวอ่ะ อันนั้นคือเข้าใจได้นะแต่ที่เนี่ยทางเจ้าของปลูกแบบ มะม่วงก็คือเป็นแถวเป็นแนวแล้วอยู่ตรงมากเลยนะแต่ละแถวเนี่ยลองกองก็เป็นแถวอ่ะอย่างโซนนี้เป็นโซนทุเรียนก่อนเนาะนี่ที่โอพาชมนี่ ต้นทุเรียนทั้งหมดเลยแต่ทุกคนน่ะจะไม่เห็นผลของมันเนาะไม่เป็นไรถ้ายังไม่ได้ขายนะเดี๋ยวจะเข้ามาถ่าย ลูกหรือว่าผล ทุเรียนให้ทุกท่านชมนี่ ต้นทุเรียนทั้งหมดเลยนะคะต่อไปนี้โอจะพาไปชมต้นลองกองก่อน ก่อนจะไปลองกองเนี่ยให้ชมบ่อน้ำก่อนเนาะ นี่เป็นบ่อน้ำโซนนี้นะคะจะเป็นต้นมะม่วงทั้งหมดเลยนี่ แล้วมองไปทางไหนก็จะเห็นวิวภูเขาดูสิบรรยากาศดีมากสวยมากอะ แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะท่านใดที่สนใจอยากได้แบบนี้นะต้องรีบมาเลย เห็นไหมบรรยากาศนี้แบบ สุดยอดเลยอะและที่สำคัญนะเจ้าของขายถูกมากราคาเพียง12ล้านบาท รวมค่าโอนภาษีให้ทุกอย่างด้วยและได้บรรยากาศแบบนี้ พร้อมบ้านพร้อมทุกอย่างเลยคุ้มมากนะคะ นี่อ่ะโอจะแพลนกล้องกลับมานะคะในจุดที่โอเดินมาเห็นไหมคะนี่ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะเดี๋ยวพาไปดูต้นลองกองกัน ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ในแถวของต้นลองกองนะนี่ลองกองก็ได้มีการปลูกแบบเป็นแถวแบบตรงเป็นแนวแบบสวยมากอะทุกอย่างนะคะมีการแบบจัดสรรลงตัวมากอะ อันนี้จะเป็นต้นลองกองทั้งหมดเลยเห็นไหม คือกี่ต้นนะตอนนี้ นับไม่ทันนะเดี๋ยวจะใส่ใต้คลิปไว้ให้นี่เห็นไหมคะ ลองกองเยอะมากเลย ต่อไปนะคะโอจะพาทุกท่านไปชม ต้น มะละกอก่อน มะละกอนี่ลูกดกมากเลยที่นี่นะคะ อันนี้ยังเป็นลองกองอยู่นะคะ นี่เห็นไหมแถวทั้งหมดเลยที่โอเดินมา นี่คือลองกองนะคะ เดี๋ยวไปชมมะละกอก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะโอกลับมายืนอยู่ข้างบ่อน้ำ จุดนี้นะคะอีกจุดหนึ่งที่โอไม่อยากจะเดินผ่านเลย แนวต้นมะละกอนะคะ นี่โซนนี้มะละกอเยอะมากเห็นไหมคะ เต็มแน่นทุกต้นเลยเห็นไหม นี่เลย อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆก่อน นี่เลยค่ะมะละกอเนี่ยคือแบบแน่นดกแบบนี้เลยนะคะทุกต้นเป็นอย่างนี้เลย อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ว่าทางเจ้าของบอกว่าปลูกไว้หลายพันธุ์มากนะคะ นี่เห็นไหมคะแต่ละต้น หนาแน่นแบบนี้นะคะเพราะว่า ได้อากาศดีน้ำดีดินดีนะคะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม ต้นเงาะกัน ตอนนี้นะคะโอได้มายืนอยู่ โซนเงาะนะคะนี่ ทุกอย่างอยู่เป็นโซนเลยนะเห็นไหมคะเงาะ เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะพาไล่ดูนะทีละต้นเลยเงาะเป็นเงาะโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นเงาะแบบว่า ขึ้นชื่อของ นครนายกอีกแหละนี่ ต้นเงาะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ เป็นแถวแบบปลูกไว้สวยอะ่ะ มีต้นทุเรียนแทรกอยู่อีกหนึ่งต้นทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายสายพันธุ์นะมีทั้งหมอนทองมีทั้งชะนีแล้วก็ อะไรอะกระดงกระดุมหลงหลิงอะไรมีหมดอะค่ะ อ่ะทีนี้เรามาที่เงาะต่อก่อนเนาะ นี่เลยค่ะเงาะโรงเรียนทั้งหมดเลยนะ ปีหนึ่งเนี่ยทางเจ้าของบอกว่าเก็บเงาะได้หลายตันมากนะคะเนี่ยดูดิแต่ละต้น ให้ผลผลิตเยอะมากนะคะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นแถวเงาะทั้งแถวเลยนะ คือเจ้าของเนี่ยได้มีการแบบดูแลจัดสรรต้นไม้ได้ดีมาก ใช้เวลาไม่น้อยนะคะกว่าจะได้ขนาดนี้ท่านไหนที่อยากได้ ประมาณแนวนี้นะคะ รีบเลยค่ะ รีบเข้ามาดูเลย นี่เห็นไหมสวยไหมบรรยากาศก็ดีนะคะที่นี่อย่างที่บอกนะคะมีอยู่3ดีนี่ดินดีน้ำดีนะคะแล้วก็อากาศดีผลผลิตก็จะได้ดีตามนะคะ ต่อจากนี้นะคะโอจะพาทุกท่านไปชมโซน มะยงชิดนี่ เรากำลังเดินเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นต้นมะยงชิด มีเป็นร้อยต้นเหมือนกันนะคะส่วนจำนวนแต่ละต้นนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ ดูสิเยอะแค่ไหน อันนี้มะยงชิดทั้งหมดเลยนะคะ มะยงชิดเนี่ยเป็นมะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้านะคะนี่ เยอะมาก ทำเป็นแบบเป็นแถวหมดเลยแล้วก็ คือได้มีการวางเรื่องระบบน้ำแนววางดินแนวน้ำไหลดีมากทุกอย่างเลยนี่ตรงนี้จะเป็นร่องแต่ว่าร่องไม่ได้ลึกนะแค่แบบเวลาฝนตกน้ำขังเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง อ่ะนี่เลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านหลังที่ติดกับเพื่อนบ้านนะซึ่งบอกเลยว่าฝั่งนั้นน่าจะเป็นฝั่งที่อากาศดีมากเลยนะ อ่ะอย่าลืมนะคะขอย้ำให้อีกรอบหนึ่งที่ดินแปลงนี้เนื้อที่นะคะ10ไร่2งาน 28.5 ตารางวา ทางเจ้าของขายเพียงในราคา12ล้านบาท รวมค่าโอนภาษีให้นี่ มองเห็นไหมคะทุกต้นคือผลไม้นะ กระท้อนก็มี ส้มโอก็มีอ่ะเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นต่อไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอได้เข้ามาอยู่ด้านในสุดของที่ดินแปลงนี้โอเรียกว่าด้านในเลยแล้วกันเนาะพอดีว่าไม่รู้จะพูดมุมไหนแล้วเนาะนี่อันนี้จะเป็นโซนมะยงชิดทั้งหมดที่มีหลายร้อยต้นนะอยู่ตรงนี้ร้อยกว่าต้นไม่ใช่หลายร้อยต้นหรอกนี่ พอแพลนกล้องกลับมาเราก็จะมีกอไผ่นะคะเป็นแนวเขตระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะคะแล้วก็มีต้นนี่กระท้อนก็มีนะคะเห็นไหมอยู่ตรงนี้กระท้อนต้นหนึ่ง ให้ผลผลิตแล้วนะคะ อ่ะต่อมาเราจะให้ชม นี่มะยงชิด มะม่วงอะไรมี ตรงนี้จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะซึ่งสร้างบ้านได้แบบน่ารักมากเลยโอ้อยากให้เข้ามาชมจังเลยเนี่ยเห็นไหม อ่ะอยู่ติดกับเราเลยทำแบบหรูหรามากเลยสวยมากนะคะ แล้วก็วิวภูเขาเห็นไหม อยู่ตรงนี้เลยติดกับแนวที่ของเราเลยนะภูเขาแบบใหญ่มาก อ่ะแล้วก็ต่อมานะคะตรงนี้ จะเป็นบ้านพักนะคะของเพื่อนบ้านแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสวนของเราแล้วนะคะที่เราขายเนื้อที่10ไร่2งานนะคะอยู่ตรงนี้เลย เราแพนกล้องกลับมาที่ต้นผลไม้ต่อเนาะอย่างต้นนี้นะคะจะเป็นต้นมะไฟนะคะมีอยู่ 2-3 ต้นอยู่แถวเนี้ยนี่ ไปเราไปดูต้นอื่นๆต่อเลยที่นี่นะคะเจ้าของดูแลสวนดีมากตัดหญ้าให้ปุ๋ยแบบตลอดเลยดูตลอดนะคะเจ้าของนะคะขายเพราะว่า ดูแลไม่ไหวแล้วนะคะอายุมากแล้วเท่านั้นเองนี่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นต้นมะยงชิดนะคะเราเดินผ่านมาแล้วแล้วก็ยังจะผ่านต่ออีกนี่เป็นมะยงชิดนี่เป็นต้นมะไฟนะคะ มะม่วงเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะนี่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นมะม่วงทั้งหมดเลย มะม่วงนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ นี่แล้วก็มีต้นเงาะโซนด้านหลังฝั่งภูเขาเนี่ยจะปลูกต้นแบบผลไม้รวมเลยนะคะมีทั้งเงาะมังคุด นี่มะนาวก็มีมะนาวนี่ให้ผลผลิตดีมากเลยเห็นไหมคะนี่ เยอะมากเยอะจริงๆเลย ผลไม้ทุกต้นที่ทางเจ้าของนั้นซื้อมาปลูกนะได้มีการคัดสรรมาแล้วนะคะ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นต้นมังคุดมังคุดเนี่ยมีหลายต้นมากนะคะ นี่ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านชมไปเรื่อยๆยังไปถึงหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนาะ จะได้ พาชมแบบทั่วสวนเลยนะคะ นี่ ส้มโอเห็นไหมคะนี่ ลูกเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็มีการเก็บบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วฝนตกร่วงตามธรรมชาติบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นมะยงชิด ส้มโอนี่อยู่ตรงนี้ ส้มโอเนี่ยมีเยอะมากแถวนี้นะคะ ก็มีลูกนะคะ เต็มไปหมด แล้วก็มีเงาะด้วยเห็นไหมอยู่ตรงนี้ เงาะเยอะมากนะคะ นี่เลย กระท้อนนะคะมีหลายต้นมากเห็นไหม นี่ก็กระท้อนเหมือนกันต้นใหญ่ๆให้ลูกหมดแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เราเดินมาเกือบมาถึง ข้างบ้านแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนตกหนักทุกวันนะคะเลยทำให้หญ้าเนี่ยขึ้นเร็วมากเจ้าของบอกตัดไม่ทันเลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนสับปะรดนะคะเห็นไหม สับปะรดแล้วก็มีเพื่อนบ้านตรงนี้อีกจุดหนึ่งเนาะอีกสวนหนึ่งที่อยู่ติดกับเรานะคะ มองเห็นวิวเขาตลอดเลยเห็นไหมบรรยากาศดีมากน่าอยู่มากนะคะ เงียบสงบไม่วุ่นวายนะคะ นี่เลยตอนนี้ก็ เรากลับมา ข้างบ้านแล้วนะคะนี่เห็นไหมบ้านอยู่ตรงนี้ ลักษณะบ้านก็จะอยู่บนเนินแล้วก็ยกสูงเล็กน้อยนะคะบ้านชั้นเดียวเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ นี่เวลาทำสวนเราก็มาพักผ่อนได้ นี่อันนี้จะเป็นต้นส้มโอค่ะ ส้มโอนี้เยอะมาก ตรงนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านแล้วกันเนาะ ขวามือของหน้าบ้านแล้วกัน มีต้นไม้เยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้เนี่ยแหละค่ะ มีทั้งขนุนมีทั้งกล้วยเงาะแงะ สับปะรดมีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะนี่เลย โอเคโดยรวมก็น่าจะประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ดูค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากได้ที่ดินแบบเป็นสวนผลไม้แน่นๆแบบนี้ก็รีบๆติดต่อทีมงานของเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะมาพบกันใหม่กับที่ดินราคาถูกๆสวยๆบรรยากาศดีๆแบบแปลงนี้กันลาไปก่อนค่ะ